ไอลุยเนาะไอเนาะทำมนลุยปากใสเซเบ็ตก่อนเนาะเดีติดจุดแล้วบึ้งโอ้โหแวแล้วปะว้าวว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  มาดูอีกแล้วโอ้ยตลาดกลางเที่ยวอาหากลางประตูจิมเบย์วัดสุขวิดีโอต่อไปนี่อาจมีเสียงหรือหน้าหาที่เหมาะกับคนเบิ้งที่มีอายุ18ปีขึ้นไปควรใส้วิจารณญาณในการทับซมไปแล้วนีกลับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องปองไปนี่ไปอยู่กับคำวจานคือเกานี่มัอนี่มาน้ำพัน ในพานในพานพกนี่นในพานท่อนโอ,โอ้โห่เห็นเลยว่ะในพานท่อนเอา้าจานบินสบายดีจานบินเด้อเมื่อนี้ะจะไม่สั่งในพนันเฤฤฤฤซเบตพุกาเซเบตอัปางคักเนาะจานท่อนพร้อมแล้วพร้อมบวกแล้ววอาวพร้อมบวกไปพี่น้องถ้าติดตามไปเลยว่าเอามาเซเบตอยู่น้ำมาที่นี่น้ำมา มันอยู่น้ำม้ามันนี่อาปลาคาพี่น้องบึงนลุยเดี๋ยวนี้เขากระลั้นี่งใจขี้กระเดือนกะเกียมเยื่ออยู่เยืรน้เตนเ็ดแห่งเม็ดนะแตนพอในพานได้เในพานจะทอดเลใส่เลยเนาะยนดีตุเยายูมันนีหเะ ติดภารกิจเมื่อกี้โอ้บุญบายคนมีเวียกมีงานหลายนะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ผ่านทอดผ่านทอดกับลังเกี๊ยมขี่กระเดือนบุพ่อใช่ไหมทวดว้านุพ่อขี้กระเดานุพอไม่เห็นงานอย่นะลืมวว้ามึงงหนาครับหนาขึ้นใกึกรลุยปลาอีกแล้วมันนี่นะมันนี่สายลุยเนาะมันนี่เนาะทำมาลุยปลากันเลยมันนี่นะเซเบ็ดเซเบ็ดก่อนบ้านี่ตอนนี้เราไปเซเบ็ดก่อนเนาะ เออ๋ยวนี้เรากำลังยิบฮากันไปเซะเบ็ดเกมเบึงกันอ่ะจะากได้หรือยวโได้โอ้จานพอกฟักนี่เด้จานทอดฟักนั่นใครจานทอดโอ้ของจานทอดนี่บบพีคันได้หรอเอิ้นเบ็ดอย่างนี้เบ็ดฟอยวหมเบ็ดฟอยมาโอ้เต็มถุงเลยคนนีครับโอ้จานบินก็ลุยน้ำมาเในมือนี้ บิดฟอยบิดฟอยอ่ะตอนนี้อยู่ขั้นตอนการใส่อยู่เนาะพี่น้องลมพออยู่บอกขีดกระเดือนนี่จ๋าทอดพอได้ต้มส้มอยู่บอกขีดกระเดือนเอาไปใส่ฝ้าเดียวกันสินะสองฝากเลยแม่ มุดถุงนี้ได้เนาะเดี๋ยวให้จิตตามจานในพานไปเลยเนาะเออจะซักไปใส่จานซักเฝ้ารถคนว่าประโยชน์เฝ้ารถวันนี้ให้อะไรจานชักเฝ้ารถเลยเวียกเมื่อยเนาะให้จานซักเฝ้ารถก่อนมื้อนี้เราอยู่ในบึงน้ําแห่งหนึ่งในประเทศลาวขณะนี้เรากําลังเสียบิ่ดมันว่าแมนเลี้ยวแมนเลี้ยวกินผักบุ้งนี่หมดโอ้บุ้ง มืาอนี้กินปลามืาอนี้นะกินพักบุ้งนะบูมานก็ย่อ,ยอนมึงนั่นล่ะได้เมย์มึงยังบูมานก็ย่อนมึงนั่นล่ะไปลุยต่อลุยต่อนี่บูมานเริ่มซ้ำเอวแล้วได้เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนำ้ำไปต่อไปต่อจะไ,ได้สถานการณ์สถานการณ์นะนี่เป็นตายอยู่เน,น,นาะน้ำอยู่เนาะเป็นตายอยู่โอ้โอ้นีสวีทต้องบูมานธรรมดาได้ตีขามน้ำไปได้เป็นอย่างบื้องธรรมดาเอ้ายางขาม บึงนะบางกวงยางคางยอมเลยยอมยอมยอมมือกันจันทอนจันทอนจันทอนก็ลงซื้อไปลงซื้อในพันเนี่ยมปเ็นกันดนนี่เนาะย้ำเดกวติดธุรกิจตลอดดินดูดแล้วบึงแล้วมาสรงดึงล้วึงอย่าไปสวนในพันเขานะเขาคู่บอลแล้วนะเขานำเริ่งซมเอวเลย Tony hậu lắng xe biết say biết con on say vay look of a man chắc mới giảm Tony muck bung mắc say to nga mok nga may đi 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 วะนี่จริงเป็นคือเป็นไ,ปไซต์ยูเทอร์อีมันเหรอจานบินเออบอยยีลงไปกล้องก่อนมาเลยเดี๋ยวนีล้ลงไปกล้องเหรอทอดก็พันนะ่ะทอดมาลงไปกล้องเดี๋ยวนี้แต่ที่ก่อนหน้ากมก็เพียงทองแล้ว <laughs> ถ้าไปทอดหน้าแท่านมันก็ไมนะ่เก,กิดสิขึ้นอีกน้อยนึงลุบหัวลองไปลองไปลองไปเบิ้งครับลองไปเบิ้งตึกจริงป้าป่าตำตีนซะวะอือเพือ่อ เฮียงเฮียงจัดท่อนเฮียงวะนี่จัดท่อนนี่ยีเวลาหุดโอ้เฮียงวะแค่ยังได้เงาบ่เงาบ่เพิ่นไปเซเบ็ดมิดปิงเนืองฟลอร์ดีแล้วทีเขากำลังจะใส่ขึ้นไปอีกแส่ขึ้นไปอีกเมื่อกี้เขาใส่ลงไปกองให้จานบินมาเปลี่ยนได้บ่อยากลุยเลยเลยเปลี่ยนกันแจ้เฮ้ยเขาไปยำไปยำแต่เดี๋ยวใส่ขึ้นไปเนาะเมื่อกี้เขาใส่ลงไปใส่ขึ้นไปแล้วแล้วก็เขามายาม ไปซ้อมเบ็ดนี่เบ็ดเราไปลงมายามทัลุ่มพุ่นเราขึ้นมายามอึ้ทไปเลยไปเลยลุยต่อไม่รอแล้วนะใส่เรียบร้อยแล้วชาทำหนึ่งทำหนึ่งไปยามชทำหนึ่งกำลังจีบไปยามไปลุยเนาะเปลี่ยนคนแล้วไปนี่จะไปรีเฝ้ารถไปนี่เอาลุยไปเตอนนี้ป่าตอนนี้ป่าไปเถอะเกินกว่าจนขาดเนาะโอ้ดัดเป็กซะรีวิวได้ทำรีวิวเกือบซ่างทำรีวิววัดผสมโฆษณาดึงเฮ็ดจี่ ย,ยายามขั้นนี้อยยาโมโม่เลยกอนดูจานทอนที่ย,ย,ยังเนาะว้าจะโดนถันยาดิแซมการใส่เบ็ดจากน้ำกบบ้านโลกกระเดือจานพกทรงเขาประกวดในแซมในได้ทีหนึง่งในการลักไซนองเขาลักปลาอยู่นองเขาใ <laughs> นเ,าเก้งเก้งตึกเต่แซมก็ที่สองเนาะ แจมคนที่สองมาจากบ้านบางไถแถวเขตบ้านทินแถวบ้านทินนี่โบเรือแล้วแถวน้ำเมากน้ำเมาเนี่ยจานท้อนคุ้มน้ำกอวเนี่ยจันพกไม่ได้ก็จะแข่งกันเลยมรือไม่นี่แข่งกันผู้ใดนับปลาใส่กันจันพกตัวจานท้อนว่าบิดหลายก่อนจันพกเอาหน่อยนับปลาใส่กันขั้นผู้ใดบอกแค่แหละดีทำโอ้โทำเขียวเลยจานท้อนนี่ก็เก่งสุดแล้วเอาไม่ทูขี้ปลาอยู่น้ำนี่เบกเบกก้อนหินอยู่ทางหลังอันนึงนักๆแล้วก็ที่ขี้ปลาเนี่ยบอเก่งเลย ลักเซยอยู่น้องเขาเขาเห็นแล้วก็อโอ้ยเจ้าชิคับบอนอ้อนไข่ได้นี่โอ้ยจนันทร์พกใจมือน,นั่นจนันทร์พกลอยฟังเจ <c oughs> ้าของเขามาเห็นอ้าวแล้วบัดน,นี้กาว่าได้ไหลายบอเอามาอกเบืง้งให้แบงให้เจ้าของเขา <c oughs> ดีเจ้าของจังใจดีแบงให้ถ้ <c oughs> าเงินละละพยายามเลยบัดนี้นนะลุยน้ำจนันทร์พกว้าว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 ตาแล้วตัวแรกตัวแรกตายยังตายยังตายยังประกันเต็มแรกจันทร์กั้งได้ยู่ส่วนจันทร์ซัก เออฝ่กามศาสตร์ธรรมศาสคือกันจะได้ลงน้ำเราไปได้บระเด็จึงมันเด้เราลงน้ำบุญมันเด้ลักยามวะได้บ่เยอะหลอนเยอะหลอนแล้วบ่มีปโอ้ยลึกเว้ยไปไปลุยต่อลุยต่อลุยต่อยันน้ำวะยันยันบุลึกเอายามรอบแรกดิีิยามรอบแรกยามรอบแรกวัววัวอีกละอีกละได้บ่ได้บ่ได้บอไายลงบัตรไหนซีฮารุซีฮารุ ิปตามมานำอยู่บ่ป่ะจ๊ะปากินอยู่เนาะกินอยู่กินอยู่แต่บติดโคยกใหญ่พุ่นน่ะกุ๋ลังและจุ๋ลังจะเมืองเลยดิ <c oughs> ได้อยู่วะได้อยู่วะเรียบร้อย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 ไปอะไปอะไปอะกระดุกดุกว่ะโอ้โหโอ้โหระดุกประดุกประดุกประดุกเต็มแรกเหรอคือเจ้าของมันคือเจ้าคือคนตึกได้เลยเต็มสองเต็มสองกรุ๊ปกรึบ อดึงเข้าไปหรือวะอืออยังยเขาในหูดึงเข้าไปหรือวะปะกาะเป็นป่าได้ปะกาะอเอาบดึงเขาไปบักครั้งหปูรนี่แหละธรรมศาติ์บมเป็นใส่อยู่หนองเน้ะจะได้มับมับมเฮอะอ้ยจันท้อนมันปดุกเวอ เอาอีกเลี้ยวขึ้นได้เอาแค่นั้นเลยมาแล้วมาแล้วที่นอกเลยปลาดุกปลาดุกธรรมชาติเท่เลยนี่ปชิ้วนี่พกใส่สองแก้วนะพักเด้วยเดยเด้ยจัดพกได้แล้วได้แล้วเต็มสองไปยังพักปลากังปลาดุกน้อยปลาดุกน้อยโอ้ตัวนี้คือเข้งตืงใช่่าโอเคเดี๋ตัวนี้

ไปดูอีกแล้วซุกเทเดนึกลายคุณนะุ้ยุ้ยันนี้ปืนนี่ยานเถยยานถึงเบื้องการรับที่เคลืนเลยเต้มีแยาน้ำอาสามแล้กคนยุกระดูสมสั์สมนี่กโอเคแล้วโอ้สุดยอดแล้วนี่นะรล1 8ึงแปดาสบพั ไม่เ่จัดจัดพอกว่าอ้ชมดูขมดูขขอมันตางอย้อ้ยั้งรอทั้งมานเด้ดำล่าได้หำบารังเดำเกยบุรงย่างเมื่อกับุยางน้ำกันอีเครียจัดอกอปจัดริงเอาง่อยแล้วจัดบิลมาิดทางแล้วยำใส่ละมายำเมือนมาเนาะยำด้ป่าบมา ต่อไปต่อไปเป็นเพลงอ้ยมับมัฟมัฟเลยนะมือนี้นะมือนี่น้ำเหมือนมันน้ำในพันมาอกน้ำล่องกระเดือวกับมือนึงวางให้สู้กันแล้วมัอนี้เออจะได้ดิมือนึงวางให้น้ำไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มัดใส่เบสอะไรยังจะส่กัพแข่งกันอีกนะเดี๋ยวนี้รอบด้านนะใส่กัพแล้วไซไซมวยกันมาแล้มวยมาแล้วเออบุ๊ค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 บ ้ลากไปเลยวะฮึยเฮึยโ้เป็นดุกอีกแล้วชั่ววานชั่ฮึมนแนที่น่าทางนั้นชุมิดเทวะโป๊ะโป๊ะกูโป๊ะแล้วทางนั้นน่ะจมเลยตัวนี้โป๊ะอีกเลยตีอีกเลยตีมะก๊อมะก๊ออีกแล้วอะไรตัวนี้โอ้ตัวนี้คือตึงใช่ป่ะตึงมาช่วงนี้ ทางบังไทยดึกตึงใช่ไหมทางโลกกระเดยกมาตึงว่ะปากกะปากกะลุยลุยลุยโอ้นำสัเอว่แล้วเลยเลอสเอ็กเลยเดี๋ยวพาคักอบเบอร์เจ่กันไหมเข่งในคัวันนองหงโอ้ยอย่าเ้ายอมแพ้ไหมยานยังว่ะโอ้ยชุดบักลายยงยนเลยรถที่ลังดังเกนทุงาเจอเชื่อไหมเี่เขากำลังจะขึ้นไปยามยุ่ชจุดที่สองเมื่อกี้ลงไปจุดที่หนึง มันนี่ยามยามจะทึงมันนี่เมื่อกี้ยามอยู่กล้องเอ้อจัดพักเป็นไดไรปามิดเหรอมันนี่แต่ยายเปิดเบ่งมาสุดท้ายเดเ๋ยวเวทอีกแล้วเราลองกันเดือ <guide>, กัน <to> ลังสู่สนขึ้นมาเนาะไปปามิดนะอ๋อลากเข้าไปในปุ๋ย ก็เอละก็เยไก่ก็เว็ดคนละเบ,บือเลยพักงนี้กำลังพุกเมือนเด้อตรงนี้คุคดมาคุ้มนนเนี่ <laughs> นยนี่ไม่น่า่างี้ไม่เห็นเลยใส่สีอ้วชิมิชิมิอืป้าพู้เดงูเดงกแต่พกกิ่นส้มด้วยจะซักลองดื่มมือโเช่ยจมานู้ <laughs> นี่ดึกให้านพกกุดูด็กๆสถานการณ์ตอนนี้น้ำแรงท่านนำคุณมาในี่ออกจากนี่เลย น้ำปลามันมาไปน้ำปลาไหลๆยงนี่ยำนี่ยำปุ่นเลยท่านไปเห็นน้ำขุ่นมากเลยฮิปขึ้นเลยเดี๋ยวเขาอยู่บ้านอย่างนี้อยู่บ้านเที่ยวเนาะเกิดน้ำเมาวนะน้ำเมาปื๊ดมาแล้วปลากรังปื๊ดมาแล้วดิมาแล้วดิไปไปไปปลาคอเย้ไม่หมดเลยปลาคอใหญ่โอ้ว้าหลุดเออยังได้อยู่เดินเอามันนะบุปผงเราเดินเรื่อมาแล้วเราเดินเรื่องติดตินมาแล้วบังไห้กบัวย้อมบังไห้กบัวย้อม ao, tên là khuya, là mướn, chuẩn lít lức, nữa, giờ đi năm bắp cày, giờ sạc đấy. say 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 say. bayăng. bắt căng nó hứ, căng. ba giờ cứ từ từ nữa à. ừ, <laughs> phong lên đây, bắt đúc lâu. เดิเริ่มาดบนทุกเดิจะทอดว่าจะไรเนี่ยคนเดียวเบิ้งข้องคือว่างเปล่าแท้มีบางเปล่าอีกบางเปล่าบางเปล่าปากูอ่อนมาขามขึ้นนักเถอะป่ะเกือบเตะในนี่ไปบัดนี้เขาจะลงไปยามอยู่ก็อีบัดลงไปยามมีทั้งลุงยามขึ้นยามลงนี่แหละมื่อกี้ยักษ์สี่ห้าห้องกูยืนยังวะเออมายังมายังมายังมีายัง แกช่างเกเีซื้อเลยเป็นลุกเลยพี่น้องจัทอดได้อีกแล้วมังไห้สู้ตายเนว่ามนี้แต่ก็ฟังเอยซีแล้วเอียงช่วยกันเแชร์ได้เด้อพี่น้งเลยซื้อกลบให้จยดพกจัดพกจัดทอดกเกิบขามเลยเน่ยนพั้ผู้ใดายเกบเข้าเข้าเข้าก็ได้นะรีวิวให้นะตรงนี้ติดรีวิวเว้ยหอยเยอะขอเยอะอเยอะขอยแท้ ก็เงินก็ได้นะตธอนี้กำลังนั่งล้างแพนเนาะล้างแพนว่าเช็ดจะได้แขนมันได้ซีฮารูนี่ยมันนี่เฮ็ดอันซาิมิปลาดุกเนาะเอาโบะซาิมิปลาดุกตรงนี้ถือเป็นยกที่สองรอบยกที่สองยกที่หนึ่งเสมอคะแนนเจ็บเจ็บรอบไปสองลุยไปวางเปล่าอ่ะรอบสองนี่คือต่างคนต่างมิดอยู่เลยเนาะเบิ้งซึ่งกันอยู่เลยเรียบร้อย จันทอจันพกมาแล SP! ้วตูนึกงนนรมาไ่อะไรอุ้ยแข่งกจันท่อนเน๊ยยามวทกันเน๊ยยาม่ได้วทย์เวทของใครของมันยามทกันก่ได้พิดกันแหละคือในระวางการแข่งขันระวางจันพกกับจันทอนวางให้กลังกวเดือยเสดูจเสเวท เเด็กกันพอกันอีกเยกันอีกเฮ้ยตัวยังเรียบเลยไปยังบึงอืบึงตัวบึกใหญ่งน้ำปักกันบักกันลารอบนี้จันจันจันพกมานเลยอ่าบึงไปยาวบึงไปยาว ไกลไล่หมดนะไล่หมดดาเกี่ยวโอ้ไม่ไล่หมดบ่อ้กแฟากุณเด็กเนาะไล่บ้างวะเสียเปรียบคนนั้นนึงคได้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงเนาะเพราะว่ากำลังแข่งกันกำลังดุเดือดการตามล่ามันมวนน้ำเออยาวก่เป็นอยังลุย เป็นน้อนะใส่ก็แค่หน้าออีกแล้วจัดฟกมาดมาแก้เลยไม่ดแก้ก็เอาไลฟ์ดอยู่นะไดใจดใ แต่กล้องเก็บภาพยกนี่เสียกยามันยกสามเอานกเลยสนามนกเลยสนามนกเลยน้ำเฮงไก่เด็กนกนกน้ำนี่น้นกไมอ้ตีว้าจิกิดขัดยักโซ่เลยวะเฮอมนเตชกาเกาะซำใสส่ได้หรอวะท้ามือท่าที่ตามตัวทอกคอง มันเสอไผ่นนวลนกินเงี่ยมาพอกเออยกสองจันพกหนึ่งสองสามสี่หกตัวยกสองจันท่อนบม่อยากพุทธของเลยหนึ่งตอยกสองจันพอกน้ำไปแล้วแต่พอกน้ำไปแล้วเ้อยกหนึ่งสมือจันยกสองจันพอกชนะหนึ่งหนึ่งยกแล้วอีกยกที่สามถ้าเบิ่งกัน ยกกัดสินยกสามยกสองแจนพอกคาดร้อยไปแล้วยกสามทางบึงตอนนี้ยกนี่แจนทอนจิตตีตื้นหรือว่าคะแนนจินต์แซงมันไล่กันต่อให้เลยเนาะนี้เนาะไปติดตามบึงเดะทางนั้นก็ได้เบอร์ท้อนไปอ่างเป็ดุกยกดีมาเฮกุยยกดีมาเฮกุยเย็นเดิมพี่เนอะได้เย็นได้เย็นมีใส่พกจัดพอกเย็นเอียนก็นือเรื่องดูพันธลายหรอกนี่พันพันธ์เนี่ยพันว่มา มาเร็วมาเร็วคืฮืรถไปอยู่ใก้จัคือรถมันได้อะัได้วเข้าลืกแชะะเกะบ่ฮึึสขวามันเห็นตะเกกั่นพกนี่กู้เอากูเอาวะยัดใส่คอยัดใส่คอนี่ยยังไหลเบจือนยังจือนเย็น Má leo, má leo, má leo Này, này, này ừ, bà đúc, bà đúc, bà đúc, ừ, Yim, bà đúc, bà đúc, bà đúc tụi gì Nhìn đi mẹ này mà leo, mà leo Uuuu, bà đúc, leo, leo Trời nó nó ngực lại Ngực มาใช่ไหมรอบนี้มาใช่ค่อยงกัททยนะค่อยบทบยกเซกันรูนูๆเออด้ส่งตัห้วยมเฮ็ดเฟีสิกู <c oughs> สุดท้ายล้วเด้อบดพี่นอ้องเ้ยออีกตัวจันทอนเฮ็ดอีีสมอได้บ่วยกที่สามยก <c oughs> ที่ใต้เด้อทองพอมกันเดสอง <c oughs> <c oughs> เบอร์เจักตัวรอบนี้แจนทอนห้าตัวสองสี่ห้าชนะคนละยกเตยวันสห้าเสมอโอ้เสมอรอบนี้เอาเลียนเลยเลียนเลยเลี้ยแม่ผู้ใดได้จักตัวเออไปเลียนโมกันเถอะนะเดี๋ยวไปโมกันไล่อือสรุปดีแม่นแจนพกเนาะเป็นผู้ชนะเนาะเสมอสองชนะหนึ่งไรเต็มกินคาดอีก เบืองไซนี่จกเพื <t abi> <t abi ่อมอบให้จกพเลยคุ้มไฟหน้าน um ี่จให้แก้แก้ตัวไหมเข้าหน้าดเข้าหน้าหนาวนี่จแก้ตัวไหมให้จทอนแก้ตัวไหมส่กับหนูเออบบบนี้เบ้อเบ้ออะไรแก้ตัวอ้ยตายหเบงดูอ้ยผนะนะอุยแล้ มันน่าเอาไม้เนาะมันตะกกังเนาะรางวัลพุชณะมีนียังจิมอบเอามีบ็ดจิมอบจิได้อันนั้นสิรับแล้แม่รางวัลพุชนะสมเซยสมเซยตบมือได้ตบมือด้อรางวัลพุนะเชนะมอบไปควปลาพุษนะเอาไปดินะแต่ไหไปาเบึงเขาเฮดเฮดยังกินแซ่บเนาะไป กํลังปิง้งกำลังกินซุกแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวแห้งอะไรนี่นี่นเตรียมสถานที่เรียบร้อยสบายสบายสบายสำหรับผู้ได้แชมป์วันนี้ก็นหนาวนิดนึงเนาะเรือประคัดกินก็ต้องจำเจ้าตินเจ้าดอนเนาะเจ้าตินเจ้าดอนดอนเจ้าเน,น,น,นาะจินสานเด้อเร่ร่อนอาหารวั<อ><อ>นนี้นนประคัดสารสมบัติมีสมโนมขี้จีปลากั้งเที่ยวหาปลากั้งปลาดุกปลาไซด์เมื่อกี้อะไรตับมี เรื่องเขาเก็บมาลวยเลยลวยเลยโอ้ติ่มเลยวะขัดสูดแบบนี้กินลวยงับทำเน่แค่มาแเกียววะงับกินเกียวจับกูก่นเนอะมาตกหอดหอดงับจับรวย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 งับ เราลุกดวดลุกดวดับรถตะกูลม่สาง,งแล้วงผก็ขัดสูดเอ้ขอขอนุญาตกิดเข้าก่อน กินอิอ่มกินอ,อ,อ,อย่างเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเมียนมืดแล้ลยนะสมมนำหรับวัอนี้สำหรับวัอนี้ขอสรุปสรุปนี่พูนการพกสนะการพกสนะเนาะว่าคลิปหน้าเทปยังก,ก็ฝากติดตามแล้วก็ไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเด้อกดไลค์เหลายกดแชร์หลายๆเด้อคลิปหน้าจะลุยทางไหนให้เบิง่งคักๆก็นี่